ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง พระเจ้าที่รัก ลูกขอผูกความเชื่อไว้กับความจริงของพระองค์ ไม่ใช่ด้วยความรู้หรือสิ่งที่ตามองเห็น ลูกเชื่อว่าสิ่งใดที่พระเจ้าตรัส สิ่งนั้นคือความจริง ลูกเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นท่ามกลางสิ่งเลวร้าย ลูกเชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นพระพร ลูกจึงขอยึดมั่นในความเชื่อ โดยไม่หวั่นไหวหรือหวาดกลัวอีกต่อไป ลูกรู้สึกมั่นคง นิ่ง สงบ ท่ามกลางพายุร้าย สิ่งสารพัดที่ลูกทูลขอด้วยความเชื่อลูกจะได้รับ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน